นี่ครับ พามาเที่ยวตลาด นี่วันนี้พามาเดินดูตลาดนะครับ โอ้มีแต่ชาวพม่าเยอะเลย นี่ครับท่านผู้ชมถือไว้ อันนี้ปลาหัวยุ่งไหม อันนี้คือปลาหัวยุ่ง โลเท่าไหร่
เหยียบร้อย
เอา โลนึง เอา เปียกใช่ปลาหัวยุ่งไหมเจ๊ ปลาหัวยุ่งใช่ไหม อ๋อ โลเท่าไหร่ เขาบอก
တကီလို350မှာ350
เอาครึ่งกิโล
တဝက်တဝက်
ครับโอ้โหปลาอันนี้เนื้ออะไรเนี่ย
ဆက်တာကြသူလည်းကောင်းတယ်
เจ๊อันนี้เนื้ออะไรบอกถามเขาได้ไหม เนื้อแพะเหรอ กิโลเท่าไหร่เนี่ย
600လို့ငါလည်း600လို့
600โอ้โห
သူကစားကောင်း
เอาสัก
ရတယ်လို့တရားပဲယူလို့ရတယ်
เอาแค่เนี้ย เอา โอ้ โล600ไปทอดได้ไหมน่าจะได้เนาะ ปลาหัวยุ่งครับท่านผู้ชม ระวังดักเนี่ยได้แล้วรถ อันนี้เนื้อแพะเอา
กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสเด้
ฮะ
กล้องมันบ่โฟกัสบางไทยว่าหั่นพอจี้เข้ามาใกล้ๆแล้วมันบ่โฟกัสเลย
นั่นบอก เป็นยัง มึงจะสั่งเอาอีกวะ ห่วย มันจะว่าหลายร้อยแล้ววะเนี่ย
100
ระวังเลยวะอีกอันนึง
อีก <laughs> โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ มันหลายร้อยแล้ววะเนี่ย
น่าจะครึ่งวะ
ใช่สองมือเลยครับนิ่งๆไง กี่บาทอะครับ อยากรู้ไปจักบาทครับ
အမ385ပြောပြောမလည်း385ပြောပြော
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่375 ได้เนื้อแพะ เนื้อแพะท่านผู้ชม เห็นไหม เห็นอยู่ไหม เนื้อแพะกับปลาหัวยุ่ง 370 กินแพะครั้งแรก อุ้ย โอเค ครับผม ไปแล้ว ไอเนื้อแพะ สต็อปไปเลย เดี๋ยวเราไปทอดกิน
สต็อปตัว
นี่นะครับท่านผู้ชม แม่ค้า โอ้โห โลละ 600 เนื้อแพะเดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวเราไปจะรีวิวให้ดู ส่วนอันโน้นปลาหัวยุ่งใครมาที่นี่นะครับ แม่สอด ต้องลองชิมนะครับ ปลาหัวยุ่งที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ตลาดท่าสายลวดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองทอดกินกันครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะสิมาทอดแพะนะครับ ที่เอามาจากตลาดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ซื้อมาสักครู่นี้เอาลงเลย แพะ เขาว่าแพะนะครับ โลละ 600 พุ้นเด้อนี่ เอาผักชี ผักชีมาจากทางใด นี่ รอสักครู่ครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่คือปลาหัวยุ่ง ทำไมเรียกปลาหัวยุ่งนี่ดูหัวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ตัดครึ่ง ทำการตัดครึ่งนะครับ เสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำก่อนนะครับ ต้องล้างน้ำก่อนนะครับ ถ้าว่าน้ำมันสิเค็มหลาย เขาว่าได้คนพื้นที่เพิ่นว่า ถามเพิ่นมาแล้วนะครับ เพิ่นบอกว่าให้ล้างน้ำซะก่อน เอาเกลือออกไป ความเค็มออกไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกัน จะมาชิมให้ดูเลยว่าจะอร่อยไหมครับ ตอนนี้เราก็รอให้มันร้อนนิดนึงครับผม เดือดแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ทอดเนื้อแพะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ดมกินเป็นได ทอดปลาหัวยุ่งนะครับ นี่ เพราะว่าเป็นอาหารแถวแม่สอดนะครับ เป็นปลาที่อยู่เฉพาะที่แม่น้ำเมยติดกับแม่สอดนะครับ เป็นอาหารประจำถิ่นก็ว่าได้ เป็นปลาแม่น้ำนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สุกแล้วจะมาชิมให้ดูกัน ท่านผู้ชมนี่มาต่อนะครับ หลังจากผมไปตลาดแล้วก็มาทอดนะครับทอดแล้ว เดี๋ยวพามาชิมนี่เนื้อแพะครับพี่น้อง เนื้อแพะแดดเดียวนะครับ ได้ทอดแล้วเมื่อสักครู่นี้ลองที่เบิ่งมันเป็นแบบไหนครั้งแรกในชีวิตครับ เนื้อแพะแดดเดียว อารมณ์เดียวกันเลยครับกับอันสิ่งว่า ภาคอีสานเนี่ย เนื้อแดดเดียวแบบยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเพื่อดีกว่าอร่อยกว่าด้วยครับไปเนี่ย สมแต่ราคาโลละ600ครับพี่น้อง ได้กันนี้มันห่อนเนื้อ สุดยอดเลยครับเนี่ยกินบ่ลืมไหมบอกให้ เจ้า บ่ผิดหวัง มาต่อกันกับ อันนี้พี่น้อง ปลาหัวยุ่งเนี่ย อันนี้โลละ100โลละ300เอามาเครื่องโลละ150 บาทเบิ่งเด้อ ทอดแล้ว ต้องกรอบไปอีกจักหน่อย อารมณ์แบบว่า กินเนี่ย นุ่งๆจังหน่อยก็ยังปลาคอตากแดดว่าได้เนี่ย แบบว่าปลาทูเค็ม บวกกับ ปลาบ้านเฮาน่ะ เอาไปตากแล้วแดดมันบ่ได้ไงกินมันจังหน่อยแต่ว่าเรื่องเค็มๆบ่เค็มหลายเพราะว่าผมเอาไปล้างก่อนแล้วค่อยมาทอดเขาเจ้าบอกมาคนเมื่อกี้บอกว่าถ้าสิทอดปลาเนี่ยนะครับเนาะ ให้เอาไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาทอดคือลดความเค็มได้อีหลีครับพี่น้องแซ่บครับสรุปว่าแซ่บครับ สมตาวานั่นดูแต่ว่าผมมักที่สุดนี่คือเนื้อแพะ อันนี้เด้อ กินกับข้าวต้มเปล่าๆนี่สุดเท่านั้นเลย หรือว่าสองเมนูนี่กินยามมื้อเช้าได้อครับข้าวเหนียวร้อนๆถือว่าสุดยอด ปลาหัวยุ่งกับแพะแดดเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ เรามาเที่ยวตลาด นี่วันนี้พามาเดินดูตลาดนะครับ โอ้มีแต่ชาวพม่าเยอะเลย นี่ครับท่านผู้ชมถือไว้ อันนี้ปลา หัวยุ่งไหม อันนี้คือปลาหัวยุ่ง โลเท่าไหร่
350
เอา โลนึง เอา พี่ใช่ปลาหัวยุ่งไหมเจ๊ ปลาหัวยุ่งใช่ไหม อ๋อ โลเท่าไหร่ เขาบอก
กิโล350မှာ350
เอาครึ่งกิโล โอ้โหปลาเฮ้ยอันนี้เนื้ออะไรเนี่ย เจ๊อันนี้เนื้ออะไรบอกถามเขาได้ไหม เนื้อแพะเหรอ กิโลเท่าไหร่เนี่ย600โอ้โห
သူကစားကောင်း
เอาสัก
ရတယ်လို့တရားပဲယူလို့ရတယ်
เอาแค่เนี้ย เออ เอา โอ้ โล 600ไปทอดได้ไหมน่าจะได้เนาะ ปลาหัวยุ่งครับท่านผู้ชม ระวังดักเนี่ยได้แล้วรถ อันนี้เนื้อแพะเอา
กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสเด้
ฮะ
กล้องมันบ่โฟกัสวางไทยว่าหั่นพอจี้เข้ามาใกล้ๆแล้วมันบ่โฟกัสเลย
นั่นบอก เป็นยัง มึงตาสั่งเอาอีกวะ ห่วย มันจะว่าหลายร้อยแล้ววะเนี่ย
100
ระวังเลยวะอีกอันนึง
อีก <laughs> โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ มันหลายร้อยแล้ววะเนี่ย
น่าจะครึ่งวะ
ใช่สองมือเลยครับนิ่งๆไง กี่บาทอะครับ <laughs> อยากรู้ไปจะบาทครับ
အမ385ပြောပြောအမလည်း385ပြောပြော
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่375ได้เนื้อแพะ เนื้อแพะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นอยู่ไหมเนื้อแพะกับปลาหัวยุ่ง370กินแพะครั้งแรก อุ้ย โอเค ครับผม ไปแล้วไอเนื้อแพะ สต็อปไปเลย เดี๋ยวเราไปทอดกิน
สต็อป